อันนี้สเปรย์ล้างโซ่ แล้วก็อันนี้ใยหล่อลื่นโซ่
ตรงไหน โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะใน channel ที่มีชื่อว่าก๊อฟก๊อฟระเบิดนะครับผม ก็วันนี้นะผมผมว่าจะไปซื้อของสักหน่อยนะผมซื้อของที่ K-SPEed นะครับผมเพราะว่าผมจะมาดูแลโซ่เนี่ยโซ่มันค่อนข้าง มันค่อนข้างผมเชื่อว่าตั้งแต่ผมซื้อมา ผมฉีดโซ่ไปแค่สองครั้งเองแล้วที่เหลือผมก็ไม่ฉีดเลยเพราะว่าขี้เกียจนะครับผมแล้วพอแบบเห็นแล้วมันแบบ โซ่มันเริ่มแบบแดงๆเหมือนมีสนิมขึ้นอย่างเงี้ยครับผมเนี่ย เนี่ยดูดิดูดิสนิมดูแต่นี้อันนี้คือฉีดแล้วนะแต่ว่าผมจะไปซื้ออุปกรณ์มาฉีดทำความสะอาดแล้วก็ล้างเคลือบไม่ให้มันให้มันลื่นนะเอออย่างนี้ดีกว่าก็ว่าจะไป K-SPEed นะครับผม ไป เออก็ ไม่ค่อยมีใคร subscribe อุ้ยเสียงเสียงดังดีว่ะไปก็ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะผมก็ การดูแลรถเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่า <laughs> อะไรวะเพราะว่าคลัตช์อะอย่างสายคลัตช์เนี่ยผมไม่รู้ไงเขาเคยบอกให้ผมเปลี่ยนแล้วเว้ยแต่ผมไม่ผมไม่เปลี่ยน ผมไม่เปลี่ยนก็เลยแบบ ขาดกลางสี่แยกก็ตามนั้นแหละครับผมนะ ก็ตอนนี้นะผมก็ต้องขอบคุณก็ต้องขอกราบขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะผมว่าที่กดติดตามมาถึงตอนนี้ก็หกร้อย subscribe แล้วนะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าปลื้มปิติมากนะผมหกร้อย subscribe ภายในกี่เดือนช่างมันเถอะนะครับแต่อย่างน้อยก็หกร้อย subscribe แล้วนะครับผม ก็ความฝันก็อีกไม่นานนะที่จะไปแตะ หนึ่งพัน subscribe นะผมก็ว่าจะไปซื้อสเปรย์ฉีดโซ่แล้วก็ เออแล้วก็อะไรวะแล้วก็เคลือบโซ่นะผมผมไปดูหลายๆช่องผมไปดูหลายๆช่องมาเขาเขาแนะนำยี่ห้อนี้ผมก็เลยว่าจะไปลองสักหน่อยนะทำไมกูต้องมาทางที่มันมีลูกระนาดเยอะเลยวะโอ้ เอ้ย ช่วงนี้ก็บรรยากาศตรงนี้ก็บรรยากาศค่อนข้าง กลางๆไม่ร้อนมากไม่หนาวมากจนเกินไปนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าประเทศเราเนี่ยจะโดนติดเชื้อไปค่อนข้างหลายหลายคนอยู่นะ โรงเรียนก็ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่านะที่จริงเนี่ยผมควรจะจบผมที่จริงผมใกล้จะจบแล้วนะถ้าเดือนกุมภาคือผมใกล้จบแล้วก็คือจะจบม หกนะฮะแต่เพราะโควิดก็เลยเลื่อนไปไกลพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวเราไป K-SPEed นะเพราะว่าทำไมถึงถามว่าทำไมถึงไป K-SPEed เพราะว่า K-SPEed มันมีรถบิ๊กไบค์เยอะอยากไปดูฮะอยากไปดูเฉยๆนะฮะ คนใส่หมวกกันน็อกเข้าไปเลยผมขี้เกียจถอดนะครับเพราะว่าก่อนจะถอดนู่นถอดดีแม่งต้องเอาสายไมค์ออกเอา กล้องออกเอากระเป๋าออกผมเตรียมกระเป๋ามาเยอะมากในการทำคลิปนะเพราะว่าผมจะเอาสเปรย์ใส่กระเป๋าไงไม่อยากใส่ถุงเดี๋ยวใส่ถุงแล้วมันขูดโดนรถนะฮะรถนะก็รักษามันดูแลมันดีๆนะไม่ว่ามันจะดื้อหรือมันอะไรก็รักษามันหน่อยนะครับผมอันนี้ก็บอกหลายๆคนนะฮะ ให้ดูแลรักษารถหน่อย บางคนอันนี้ผมไม่ได้เหยียดนะ ไม่ได้ว่าใครนะ แบบ พูดได้ฟังเฉยๆก็คือซื้อรถมากะแต่ขับอย่างเดียวนี่ผมก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะ ถ้าซื้อรถมากะแต่ขับอย่างเดียวก็ดูแลมันหน่อยนะ ล้างมันบ้างถูมันบ้างนะ ถ่ายน้ำมันเครื่อง เออถ่ายน้ำมันเครื่องฉีดโซ่ให้มันลื่นหน่อยนะ ผมไปตั้งโซ่อย่างเงี้ยเออผมว่าจะไปตั้งโซ่ด้วย แต่ผมไม่รู้นะว่าที่ K-SPEed อ่ะมันรับตั้งโซ่หรือเปล่า อาจจะรับแหละแต่ไอยี่ห้อนี้มันไอค่ายนี้มันไอแบรนด์เนี้ยไอรุ่นเนี้ยเออต้องไอเหี้ยทำไมกูต้องพูดหลายรอบวะไอรุ่นเนี้ยมันเขารู้หรือเปล่าว่าตั้งโซ่ไงผมที่จริงผมอ่านคู่มือมาแต่ผมลืมไปแล้วว่ามันตั้งตั้งเท่าไหร่อ่ะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปที่ฮันเตอร์นะผมเดี๋ยวอาจจะตัดไปเป็นช่วงๆเพราะว่ามันอาจจะนานเกินไปนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆจริงๆช่วงนี้คอนเทนต์ก็ ไม่รู้จะทำอะไรวะจริงๆช่วงเนี้ยก็พอคิดถึงก็เลยว่ามาทำช่วงดูแลรถ The Series ดีไหม รักษารถ The Series <laughs> เพราะว่า ผมรู้สึกว่ารถอะถ้าเราลองดูแลรักษามันอะมันก็น่าจะอยู่กับเรายาวๆรถมันก็เหมือนมันก็เหมือนลูกเหมือนสัตว์เลี้ยงเหมือนอะไรแหละถ้าเราดูแลมันดีมันก็คงจะแบบ ไอ้นี่เราดีตอบแทนเรามั้ง ทำไมกูรู้สึกว่าไฟมัน เพื่อนๆที่คอมเมนต์มาแต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมยอดวิวมันตกวะ <laughs> จริงๆนะลองไปดูคลิป คลิปสองคลิปผมดิร้อยร้อยร้อยนิดๆกับร้อยกว่าๆทำไมยอดวิวมันตกวะเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆเพื่อนๆหายไปไหนหมด ผมนี่จะร้องไห้แล้วนะจริงๆนะตอนที่ดูยอดวิว ไอ้ Forza โอ้โหยอดวิวแม่งตกอ่ะคือแบบก่อนจะร้อยอ่ะต้องใช้ประมาณสองวันอ่ะปกติวันหนึ่งผมก็ร้อยแล้วเว้ยจริงๆเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ว่ามันจะเท่าไหร่นะครับผม โอ้ย อันนี้ก็มีความแอบผมจริงๆผมมีความแอบเครียดนิดๆนะแบบ คนดูหายไปไหนหมดวะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนเราเคยมีคนดูประมาณสองสามร้อยตอนนี้เหลือร้อยนิดๆอย่างเงี้ยถามว่ายอดวิวมันสำคัญไหมมันก็สำคัญแหละเพราะว่ามันสื่อบอกไงว่าเรา ช่องเรามันทำคอนเทนต์ดีหรือเปล่าถ้าไม่ดีก็คงคนไม่ดูอะไรเงี้ยเออแต่ว่าไปย่างเนยละลมกาแมงเปิดแล้วเย็ดเคคนมากินโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเราไปจะถึง K-SPEed แล้วครับผมอันนี้มันคงไม่นานเพราะว่า K-SPEed มันอยู่ด้านหน้าเราเอง ที่ผมไปเลือก K-SPEed เพราะว่ามันนั่นแหละอย่างที่ผมพูดไปมันมีบิ๊กไบค์นะฮะอยากไปดูบิ๊กไบค์แล้วก็อยากไปดูร้านด้วยนะผมเออ มาแถวนี้บ่อยนะผมคนแถวนี้ก็ทักเจอกันเจอข้างๆผมเข้ามาทักทายผมได้เอ้ยพี่ก๊อฟกับระเบิดหรือเปล่าครับอย่างเงี้ยก็เอาสติกเกอร์มาก็อาจจะแจกกลางสี่แยกไฟแดงเลยก็ได้เป็นได้นะฮะ โอ้ยพูดเยอะหายใจไม่ค่อยทันนะแม่งปิดหมดเลยอ่ะผมเล่นปิดชิวปิดอะไรไม่ปิดชิวเดี๋ยวลมมันเข้าไมค์อ่ะเอออาจจะพูดมากนิดนึงนะผมเพราะว่าเราก็พยายามลงคลิปให้มัน เร็วรวดเร็วทันใจนะครับ ยึด เค เอ็ม สแลโคตรสวย ไป K-SPEed ก็ออกขวานะครับผม เฮ้ย ลืมปิดชิว ไอ้เหี้ยไมค์เสียงลมเข้า ก็อันนี้คือ K-SPEed ลาดกระบังมันที่จริงมันมีหลายสาขานะ แต่ผมก็บ้านกูอยู่แถวนี้เนาะ ก็คงจะอยู่แถวนี้แหละ ก็คงต้องไปแถวนี้แหละ K-SPEed เปิดวะ ถ้าไม่เปิดนี่ชิบหายนะ ไม่เปิดต้องไปอีกที่หนึ่ง นะฮะ เอ้ยเปิดว่ะ แต่ผมคงไม่เอารถเข้าไปจอดด้านในนะ เพราะว่า เออรถมันจอดด้านในมันเหมือนแบบพวกเอารถไปเขาเรียกอะไรวะ เออบิ๊กไบค์อย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาจอดสักที่หนึ่งแล้วกัน จอดสักที่หนึ่ง ตรงไหน เออมาซื้อน้ำยาฉีดโซ่ครับ แล้วก็เอาด้านใน จอดตรงนี้ได้ใช่ไหมอ่าได้ได้ เออที่นี่มีรับตั้งโซ่ไหมฮะ อ่าได้ ครับผม ครับ ครับผม เลือกโซ่ อันไหนดีนะ มีแนะนำไหม
ถ้าดีเลยต้องโมตุนค่ะ
โมตุน
ซี สองค่ะ หล่อลื่น